สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโค้ชคิงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันนะครับ กับการเฉลยหมากกล by เคนกลที่ เจ็ด นะครับ ก็ผมโพสต์ลงไปในเพจเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูโจทย์ก็ลองไปดูโจทย์ในเพจ Facebook สอนหมากฮอสไทยสากล by โค้ชคิงของผมกันได้นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับก็กำหนดว่าส้มเดินก่อนส้มเป็นฝ่ายชนะนะครับ เดินอย่างไรดีนะครับ อลองคิดดูนะครับไม่ยากเลยนะครับ ใครยังไม่ได้คิดก็ลองไปคิดมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยนะครับ ก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ ฝึกคิดกล หมากฮอสได้ไวขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับตรงนี้ เดินยังไงดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เฉลยเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าฝั่งส้มเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ มีฮอตหนึ่งเบี้ยหกตัวนะครับ ส่วนฝั่ง ฝั่งส้มเนี่ยผมแทนเป็นฝั่งคว่ำนะครับ ส่วนฝั่งหงาย หงายก็คือเป็นฝั่งเขียวนะครับ ฝั่งหงายก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวเหมือนกันนะครับ เป็นฮอตสามเบี้ยสี่นะครับ อันนี้ถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ย ถ้าส้มไม่เห็นกลส้มก็คงจะชนะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเห็นนะครับว่าจะเดินยังไงถึงจะชนะนะครับ โอเคครับ เราลองมาดูกันเลย จะเห็นว่าหมากเนี้ยมัน การโจมตีของฝั่งหงายเนี่ยมันไล่กินส้มอยู่หลายทางมากทำให้งงได้นะครับ ถ้าลองดูดีๆนะจะเห็นว่าฝั่งหงายเนี่ยมันมีตากินอยู่หลายตาเลยนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮอตเบอร์สองกินมาเบอร์สิบสาม ฮอตเบอร์สิบเจ็ดกินมาเบอร์เจ็ดแล้วก็ฮอตเบอร์สิบเก้ากินสองต่อมาลงเบอร์สิบสามนะครับ มันกินได้สามแบบเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นตาคว่ำนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ หลักการคิดหมากกลเบื้องต้นเนี่ย จะต้องพยายามทำให้ เป็นตา ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถกินเราได้แค่ตาเดียวนะครับ จะไม่ให้เขาเลือกกินหลายทางนะครับ เพราะว่าโอกาสชนะมันจะค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องลองเช็คก่อนนะว่าตาไหนนะครับ ที่ว่าเดินปุ๊บเนี่ยแล้วจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเหลือตากินแค่ตาเดียวนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตรงนี้ ตัวที่ถูกนะครับ ก้าวแรกนะครับ ก็ให้เดินแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นกลที่สวยๆนะฮะเป็นแบบการกินสวยๆนะลองดู ก้าวแรกเดิน สิบไปหกก่อนนะครับ แบบนี้ พอเดินสิบไปหกเนี่ยหงายก็ต้องกินใช่ไหมครับหนึ่งไปสิบ นะครับ แล้วค่อยเดินเก้าไปหกนะครับ หงายก็จะกินสองไปเก้านะครับ เห็นไหมครับว่าหงายจะกินได้แค่ทางเดียวเลยนะครับ ทั้งสองก้าวที่คว่ำเดินไปเนี่ย หงายไม่มีทางเลือกกินเลย ทีนี้ถามว่าถ้าลำดับสลับกันได้ไหมไม่ได้นะครับ สมมติว่าผมบอกเมื่อกี้ผมบอกสิบไปหกแล้วค่อยเก้าเข้าเก้าไปหกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดบอกผมบอกว่าเก้าไปหกก่อนล่ะเก้าไปหกก่อนหงายก็กินมาแบบนี้ แต่พอคว่ำเดินสิบไปหกอย่างเงี้ย หงายจะไม่หงายไม่จำเป็นต้องกินหนึ่งไปสิบก็ได้นะครับ ถ้าเกิดหงายกินหนึ่งไปสิบเนี่ยมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิด หงายจะกินให้มันอีกแบบหนึ่งเนี่ยหงายก็สามารถเอาฮอตกินถอยหลังได้นะครับเก้าไปสองเนี่ยมันจะเข้ารูปคนคนละแบบกันนะครับ แล้วจะทำให้กลเนี่ยไม่แก้ไม่ได้นะครับ จะไม่ใช่ทางที่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลำดับการเดินการเดินก็ต้องเป๊ะนะครับ สิบไปหกก่อนนะครับ แล้วก็เก้าไปหกนะครับ เขาจะกินได้ทางเดียวนะครับ คือสองกินไปเก้านะครับ วันนี้เลือกสี่ชั้นนะครับ เมื่อกี้เราเดินไปสองชั้นแล้ว อ่า ก้าวที่สามนะครับ ก็ให้ หงายไอ้คว่ำทิ้งร่มไปนะแบบนี้นะครับ ยี่สิบเก้าไปยี่สิบห้า หงายก็ต้องกินนะครับ ยี่สิบสองไปยี่สิบเก้า ก้าวที่สี่ครับ ก็ให้คว่ำนะครับ เดิน อ่า ยี่สิบหกไปยี่สิบสองนะครับ แบบนี้ อันนี้จะชนะหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าหงายจะกินตาไหนก็ตามนะครับ สมมุติว่าหงายกินสิบเจ็ดไปยี่สิบหกใช่ไหมครับ คว่ำก็จะกินห้าต่อนะครับ แบบนี้ สามเอ็ดกินไปยี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบสี่ หก แล้วก็สิบสามนะครับ โอเค ดูอีกทีนะครับ กินแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สุดท้ายคว่ำก็จะชนะไปด้วยตัวที่มากกว่าหงายหนึ่งตัวนะครับ ก็คือคว่ำเหลือสาม หงายเหลือสองนะครับ ตรงจุดนี้ อืม แต่ถ้าเกิด หงายกินไปทางนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า คว่ำชนะได้เลยนะครับ ก็จะจบเลย คว่ำก็จะกินแบบนี้นะครับ สี่ต่อ แล้วก็จะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ย หงายแพ้เพราะโดนขังหมูนะครับ หมด หมดตาเดินนะครับ อันนี้ หมดตาเดินก็คือมีตัวเหลือนะครับ แต่ไม่มีตาให้เดินนะครับ หงายก็จะเป็นฝั่งแพ้ไปนะครับ สวยๆนะฮะอันนี้ ถ้ากินไปทางนี้โดนขังนะครับ จะโดนสี่ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วตกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ขังก็จะชนะเลยนะครับ โอเค ลองดูการทำกลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ ลองนับดูนะครับ ก้าวแรกครับ สิบไปหกนะ ก้าวที่สอง เก้าไปหกครับ ก้าวที่สาม ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับ ก้าวที่สี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับ ความกินทางนี้โดนกินห้าต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ แต่ถ้า หงายกิน ทางนี้โดนคว่ำกินสี่ต่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็จะชนะเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฝั่งหงายหมดตาเดินนะครับ เหลือฮอตหนึ่งเบี้ยสอง โดนขังอยู่ที่มุมเดียวนะครับ แพ้เพราะโดนขังหมูนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับ เป็นกลสี่ชั้นนะ มันจะยากตรงที่ว่าเราต้องมองให้ออกนะว่าจะยื่นตัวไหนอะไรให้กินก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างงงนะ ตอน ตอนตำแหน่งตอนเริ่มต้นมันมีฮอตตั้งหลายตัวฮะ ฝั่ง ฝั่งหงายมีฮอตตั้งหลายตัวไล่กินอยู่ตั้งหลายทางนะครับ เราเป็นฝั่งคว่ำเราก็จะงงได้นะว่าจะเดินไหนก่อนดีนะครับ จำนวนชั้นไม่ลึกครับแต่ว่าค่อนข้างบังตานะครับ อันนี้ก็ ลองฝึกคิดกันดูนะครับ ผมก็มาเฉลยให้ฟังแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่าผู้ชมจะได้รับความรู้อะไรกลับไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube สอนหมากฮอสไทยสากล by โค้ชคิง ด้วยนะครับ ถ้าหากใครสนใจเกี่ยวกับหมากฮอสหรือสงสัยปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับหมากฮอสและอยากมาสอบถามผมก็สอบถามมากันได้นะครับ ในเพจ Facebook สอนหมากฮอสไทยสากล by โค้ชคิง นะครับ วันนี้ผมโค้ชคิงก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นกลอะไรหรือเป็นคลิปอะไรต่อนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ